บ๊ะจ่างสูตรทำขายกลิ่นใบไผ่ไม่ต้องห่อ
หอม แช่ข้าวเหนียวเขี้ยวงู 6 ชั่วโมง
มาทำหมูตุ๋นหมูสันนอกสามเกลอซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว
ซอสหอยเบกกิ้งโซดา น้ำตาลมะพร้าว และซีอิ๊วดำ
ผสมแล้วเทลงหม้อเลยค่ะ เติมน้ำเปล่า
ใส่ถั่วลิสงแช่น้ำ
ตุ๋น 40 นาที จากนั้นก็มาทอดกุนเชียงและกุ้งแห้งเนื้อ
และใช้น้ำมันตัวเดิมเจียวกระเทียม พอเริ่มหอมก็ใส่ไชโป๊หวาน
และใส่
เห็ดหอมลงไปผัด จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียว
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผงปรุงรสและพริกไทยป่น
ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดี
แล้วมาตักน้ำหมูตุ๋นและถั่วลิสง
ใส่ไปสัก 3 กระบวยใหญ่ๆ
ผัดจนข้าวเหนียวเริ่มเกาะตัว
เตรียมใบไผ่ตากแห้งตุ้ยแช่น้ำไว้ 3 ชั่วโมง
ตัดง่ายๆให้เป็นทรงตามถ้วยนึ่ง
ตักข้าวเหนียวที่เราผัดไว้ให้เต็มถ้วย
วางเห็ดหอมหมูตุ๋นกุนเชียง
กุ้งแห้งทอดแปะก๊วยและไข่แดงเค็ม แล้ววันนี้จะนึ่งด้วยชุดซึ้งเฟรนลี่ตาหัวม้าลาย
ที่มีถึง 2 ชั้นนึ่ง รองชั้นนึ่งด้วยใบไผ่
นึ่งออกมาจะได้หอมๆ
ทำเหมือนกันทั้ง 2 ชั้นเลยค่ะ
ตอนต้มน้ำที่ซึ้งตัวล่างก็ใส่ใบไผ่ไปด้วย
วิธีนี้ไม่ต้องห่อก็หอม
นึ่งไฟกลางค่อนแรง 1 ชั่วโมง ปิดเตาแล้วพักไว้ 30 นาที
ถ้าใครใช้ถ้วยฟอยล์ก็ปิดฝาพร้อมขาย
ใครใช้ถ้วยกระเบื้องก็มีวิธีการเอาขึ้นจากถ้วยง่ายๆ
ประกบถ้วยคว่ำไปคว่ำกลับ
แค่นี้ก็สวยงามเหมือนเดิม
ข้าวเหนียวนุ่มหอมใบไผ่
อร่อยมากๆค่ะ